ในหัวข้อที่2เนี่ยสิ่งที่อยากจะโชว์นะครับในส่วนของ demo วันนี้เนี่ยก็คือในส่วนของการทำในส่วนของตัว นะครับThreat Intelligence Management นะครับตามที่ไผ่มีการ present ไปนะครับ ซึ่งเป็นความสามารถในเวอร์ชันล่าสุดเลยที่ทางตัว SOAR เราเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ถามว่ามันแตกต่างจากเมื่อก่อนยังไงนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นหนึ่ง feature ที่อยู่ในตัว Threat Intelligence นะครับ มันอาจจะไม่ได้แยกโมดูลออกมาโดยเฉพาะนะครับ มันก็จะไปอยู่ใน IOC นะครับ ไปอยู่ใน Resource เมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะแยกนะครับ เป็นหนึ่ง tab ออกมาเลยนะครับทำหน้าที่เรื่องของตัว Threat Intelligence Management โดยเฉพาะนะครับ หน้าที่หลักๆเลยก็คือเราสามารถไป get feed นะครับ มาจาก third party ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นThreat Intelligence ที่เป็นฟรีหรือไม่ฟรีก็ตามนะครับ เราสามารถไปเชื่อมต่อ connector กับพวกเขาได้นะครับ แล้วพอเราไป get feed มาเนี่ยนะครับ เราสามารถทำให้ตัว SOAR เนี่ยทำตัวเองเป็น Threat Intelligence นะครับ ซึ่ง use case หลักๆเนี่ยก็คือ เวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่ไผ่บอกนะครับ มีเหตุการณ์โจมตีเกิดขึ้นนะครับ เราอยากจะได้ข้อมูล Threat Intelligence มารวมกันมาหาข้อมูลเป็นถังกลางในการที่จะค้นหาข้อมูลนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าเราอยากจะให้ตัว Threat Intelligence Management ของตัว SOAR เนี่ยอัปเดตกลับไปที่อุปกรณ์ Security ปลายทางนะครับ ถ้าเกิดเขา support พวกที่เป็น Standard Protocol นะครับ ไม่ว่าจะเป็น TXT ICSI นะครับ หรือว่าจะเป็น CSV file นะครับ ก็สามารถ integrate ร่วมกันได้ในส่วนนั้นนะครับ เขาก็จะสามารถนำค่าต่างๆเนี่ยเหล่านี้ไปใช้งานได้นะครับ วิธีการทำนะครับเราเริ่มจากหน้า dashboard ก่อน ถ้าเกิดเราไม่เคย configuration อะไรมาก่อนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโล่งๆนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยทางนบเองเนี่ยเคยทำ demo ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โชว์ลูกค้าไปเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยจะมีข้อมูล feed ต่างๆอยู่นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็จะมาที่หน้าในส่วนของตัว feed นะครับ threat feed ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ ทำการ add นะครับ ว่าเราอยากจะ add โทษนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะมา config เรื่องของตัว Threat Intelligence ก่อนนะครับ เมื่อกี้เราอยู่หน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้มันจะยังไม่มีเรื่องของ connector อะไรที่เราเคย config มาก่อนนะครับ ถ้าเราอยากจะ config เรื่องของ connector นะครับ มันจะมีลิงก์ตรงนี้ให้ หรือว่าเราจะเข้าไปที่ตัว connector เมื่อกี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ connector ที่อยู่ในส่วนของตัว automation แล้วก็ connector นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าคลิกลิงก์นี้ มันก็จะเด้งมาที่หน้า Content Hub นะครับ ตามที่ไผ่บอกก่อนหน้านี้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าเมื่อก่อน Content Hub เนี่ยมันจะมีแค่เรื่องของตัว Connector เท่านั้นนะครับ ในเวอร์ชันนี้มันก็จะมีรวมหลายอย่าง รวมมาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Connector เรื่องของ Solution Pack นะครับ เรื่องของตัว Widget ต่างๆนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราเลือก ที่ฝั่งของ Threat Intelligence Management นะครับ ฉะนั้นมันจะทำการ filter Threat หัวข้อที่เป็น connector ที่เกี่ยวข้องกับ Threat Intel มาให้โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็น vendor นะครับ เป็น Threat Intel ที่ให้บริการนะครับ ในปัจจุบันนี้ที่ทาง Fortinet เรามี connector เชื่อมอยู่นะครับ ซึ่งบางตัวเนี่ยก็เป็นตัวที่เสียเงินนะครับ บางตัวก็เป็นตัวฟรีนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นของตัวTwitter ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นฟรีนะครับเราสามารถ configuration นะครับ ใส่แค่ชื่อนะครับ แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตัว FortiSOAR เนี่ยเขาจะทำการไป get นะครับ พวกค่า IOC ที่ได้มาจากทาง Twitter นะครับ กระบวนการเนี่ยเหมือนกับการทำให้ SOAR integrate กับ SIEM ได้นะ ก็คือต้องไปทำในส่วนของการทำ Data Ingestion นะครับ ในส่วนนี้ขอยกตัวอย่างของ Twitter เลยแล้วกันนะครับ พอเรากดปุ๊บนะมันก็จะมาในส่วนของเมนูที่เป็น Data Ingestion นะครับ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วตอนที่เราทำตัว SIEM กับ SOAR นะครับ สามารถใส่ criteria ได้นะว่าเราจะดึงค่าอะไรนะครับ พอเรากด fetch ปุ๊บนะครับ มันก็จะไปดึงค่ามาจากทาง IOC ของ Twitter นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า criteria ที่เราเลือกเนี่ยมันมีค่าหรือเปล่านะครับ ถ้ามันมีปุ๊บเนี่ยมันก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถ map นะครับ ระหว่างข้อมูลทางด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยนะครับ ให้มันตรงกันได้นะครับ หรือว่าอยากจะทำ custom นะครับ เรื่องของ mapping ข้อมูลต่างๆเนี่ยเราก็สามารถ custom ได้นะครับ แต่เนี้ยทางนอบเองจะใช้ค่าเป็น default ที่ได้มาจากทางตัว SOAR เลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะทำการ mapping มาให้หมดแล้วนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ reputation เรื่องของ TLP นะครับ เรื่องของ value ต่างๆ เรื่องของ type นะครับ เราก็จะดึงค่ามาจากฝั่งของตัว Twitter เลยนะครับ อย่างเช่น type เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว hash เรื่องของ IP เรื่องของ URL เนี่ยเราก็จะ mapping กันตรงๆเลยนะครับ ถ้าเราคิดว่ามันโอเคแล้วเราก็กด save นะครับ พอ save ปุ๊บเนี่ยมันก็จะถามแล้วว่าเราอยากจะให้ตัว SOAR เนี่ยไป query นะครับ ที่ฝั่งของตัว Twitter IOC เนี่ยทุกๆกี่นาที ทุกๆกี่วันนะครับ หรือว่าทุกๆกี่ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งเป็น schedule ได้นะครับ ก็คือเปลี่ยนค่าเป็น yes แล้วก็ถ้าเราอยากจะให้มันทำทุกๆกี่นาที ทุกๆกี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็ใช้หัวข้อตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเลือกเป็น hourly นะเลือกเป็นรายชั่วโมงนะครับ เลือกเป็นราย minute นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะได้ 6 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็เป็น star slash 6นะครับ ก็จะกลายเป็น command บอกว่าทุกๆ 6 ชั่วโมง แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดมันเซตผ่านหมดเนี่ย มันก็จะขึ้นถูกหมดนะครับ หรือว่าเราจะกดลองติ๊กให้มัน run ทันทีเลยก็ได้นะเพื่ออยากจะเป็นการ test กันนะครับ แต่อันเนี้ยนบ save ไว้แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ถ้า configuration ถูกต้องนะครับ connector เชื่อมต่อได้เนี่ย มันจะขึ้น complete แล้วก็ available อย่างนี้นะครับแต่ว่าถูกต้องแหละนะครับ แล้วเราก็รอเรื่องของ interval time นะครับ แล้วเดี๋ยวในส่วนของ IOC ต่างๆ เนี่ย มันจะมาโผล่ที่ฝั่งนี้นะครับ มาโผล่ในฝั่งของตัว threat feed ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเรามีฟรี IOC เนี่ยที่ให้มานะครับจาก connector default ของ FortiSOAR แบบไม่ต้องซื้อนะครับ มาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็feed มาค่อนข้างดีด้วยนะครับ อย่างเช่นอย่างของ Mail Silo เนี่ยนะครับ ของ Twitter เองก็ดีนะครับ แต่ว่าตัวที่ เป็นตัว USOM ตัวนี้ครับ เป็น feed ของรัฐบาลตุรกีนะครับ คืออันนี้ลองปรับดูแล้วเนาะนะครับ แต่ว่าเขาก็ feed มาเป็น good นะครับ แต่จริงๆมันเป็น bad นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวต้องไปปรับค่านิดนึงนะครับ ทุกคนเห็นแล้วแบบว่าเฮ้ยทำไม IP หรือว่าโดเมนเนี่ยมันดูแปลกๆนะครับ แต่ทำไมมันถึงเป็น good นะครับ อันนี้น่าจะมีความผิดพลาดนิดนึงนะครับ ในตอนที่เราทำฟิลเตอร์กันนะครับ แต่ว่าอันนี้คือตัวอย่างเฉยๆที่จะให้ดูนะครับอ่ะหลังจากเราได้ feed เสร็จปุ๊บนะครับ เราอยากจะทำการแชร์ไปให้เพื่อนบ้านนะครับ หรือว่าให้อุปกรณ์อื่นๆเนี่ย เราก็ต้องมาทำในส่วนที่2นะครับ เราเรียกว่าการทำ Data Set นะครับ ในส่วนนี้ถ้าเราไม่เคยทำมาก่อนนะครับ Data Set เนี่ยเขาก็จะไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาเลยครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือกด add data set ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาใส่เรื่องของตัว label นะครับ ว่าอยากให้ชื่ออะไรนะครับ มันบังคับใส่นะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่เราอยากจะทำฟิลเตอร์นะครับ เรื่องของ IOC ต่างๆ เนี่ย เงื่อนไขคืออะไรนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ เนี่ยขอ cancel ไปก่อนนะครับ ในส่วนของตัวอย่างนะครับของจริงเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเราทำในส่วนของ FortiSOAR Blacklist IP นะครับ สิ่งที่เราฟิลเตอร์มาก็คือเราฟิลเตอร์เฉพาะเรื่องของ IP เท่านั้นนะครับ ฉะนั้น type มันก็ต้อง equal เท่ากับตัว IP address นะครับ reputation เนี่ยผมเอาทุกอย่างนะครับที่ไม่เท่ากับ good นะครับ ฉะนั้นอะไรที่เป็น bad เป็น suspicious นะครับ เป็น unknown อะไรเงี้ยมันจะมาทั้งหมดนะครับ เราก็จะเก็บไว้ในส่วนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันน้อยกว่านี้เราก็ฟิลเตอร์เพิ่มเติมได้นะครับ พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็กด save นะครับ มันก็จะโผล่มาทันทีในส่วนนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะแชร์นะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ อันนี้คือถ้าเกิดเราอยากจะดูก่อนนะมันยังไม่แชร์นะครับ ถ้าเราอยากจะดูว่าสิ่งที่เราทำฟิลเตอร์เมื่อกี้มันได้ result ยังไงบ้างนะครับ เขาก็จะทำการ export ออกมาให้ในส่วนนี้นะครับ เห็นว่ามันก็จะเป็นเรื่องของ IP ทั้งหมดที่เป็น suspicious นะครับ แล้วเขาก็จะบอกด้วยว่าซอสต้นทางเนี่ยที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยมันมาจาก filter Threat Intelligence ตัวไหนนะครับ เห็นว่ามันมีทั้ง FortiGuard มีทั้ง vendor อื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งเป็นฟรี free threat ทั้งหมดนะครับ เป็น free feed ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ confidence ด้วยนะครับที่ได้มา ฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเราบอกว่าเฮ้ย50 มันน้อยไป เราอยากจะได้ค่า confidence สัก 80 90 อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปปรับเปลี่ยนค่าได้นะครับ ถ้ามัน confidence ยิ่งเยอะเนี่ยก็แสดงว่ามันน่าจะเป็น malicious แน่นอน 100% อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะครับ อ่ะพอเราทำเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็อยากจะไปแชร์ให้กับคนอื่นใช่ไหมครับ อันนี้มันค้างนะครับโทษทีนะเราก็อยากจะแชร์ให้กับคนอื่นนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้กด save นะมันค้างอยู่นะครับ เราอยากจะแชร์ให้คนอื่นนะครับ สิ่งที่เราทำต่อก็คือมาในส่วนของตัว feed configuration ด้านนี้นะครับ เขาก็จะเขียนอยู่เลยว่าเป็น outbound feed setting นะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเรายังไม่เคยทำเลยครับ มันก็จะไม่มีโผล่ขึ้นมานะครับเราสามารถไปเลือกได้นะว่าเราจะ enable หรือไม่ enable นะครับอยากจะแชร์ที่ level เท่าไหร่ตรงนี้เราก็เซตได้นะครับ แล้วก็มาเซตว่า outgoing feed เป็นยังไงนะครับ พอเราเซตปุ๊บนะครับ เราก็จะมีในส่วนของตัว Taxi Server โดยอัตโนมัติ default มาเลยนะครับ ไม่ต้องไป create จากที่อื่นแล้วนะครับ สามารถ build in อยู่บน FortiSOAR ได้เลยนะครับ เขาก็จะทำการ config IP ตัว SOAR แล้วนี่แหละ ให้เป็น Taxi Server นะครับ แล้วเราก็สามารถนำค่าต่างๆนะครับ ตรงเนี้ยที่เราทำ data set เอาไว้ครับ ไปแชร์ให้กับอุปกรณ์อื่น ๆได้นะครับพอเราทำปุ๊บนะครับ มันก็จะโผล่มาเมื่อกี้เลย4 data set นะครับทำไมต้องเป็น 4 หัวข้อนี้นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันสามารถไป integrate ร่วมกับ FortiGate ได้นะครับ อย่างเช่นเรื่องของ IP blacklist เรื่องของ Domain blacklist เรื่องของ URL blacklist แล้วก็เรื่องของ File Hash blacklist นะครับ เขาก็จะมี ID มาด้วยนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราก๊อปค่าตัว URL นะครับ ในรูปแบบของ JSON ก็ได้ หรือว่าในรูปแบบของ CSV ก็ได้นะครับ ไปใส่ที่ฝั่ง FortiGate นั่นเองนะครับ ก็เป็นการจบกระบวนการนะครับ การทำตรง